สวัสดีค่ะ พบกับแก้มเช่นเคยนะคะ ในรายการรักชนเจอนี่ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติเขื่อนอ่างเก็บน้ำแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตในชุมชนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาถ่ายทำกันเป็นตอนที่สี่แล้วนะคะ เราจะไปดูความสวยงามของที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ <laughs> แต่ตอนเนี้ย ขอเติมพลังก่อนนะ และเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางไม่นานค่ะ มาจากกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ถึง สาม ชั่วโมงเลยนะคะ จุดหมายของเราในวันนี้ก็คือเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มาที่นี่เนี่ยเสน่ห์ของเขาเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของวิวสวยๆ น้ำเย็นๆ สบายๆ แล้วเนี่ยนะคะ อากาศยังบริสุทธิ์มากๆ แบบว่าโอ้โห รู้สึกชุ่มปอดมากๆค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยถือว่าติดอันดับนะคะ แหล่งโอโซนอันดับต้นๆของไทยเลยทีเดียว เชื่อว่าหลายคนที่เคยมาเนี่ยน่าจะติดใจแล้วก็กลับมาซ้ำนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขื่อนใหญ่มากขนาดนี้นะคะ เราก็ถ้าเกิดเที่ยวเองอาจจะไม่ทั่วดังนั้นเนี่ยต้องตามหาซะหน่อย อาร์ ไอ ดี ไกด์ของเราในวันนี้เขาจะต้องมาช่วยเราในการพาทัวร์นะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นใครล่ะ ไปตามหาซะหน่อย ไปประกาศรับสมัครไกด์สักหนึ่งอัตราแถวๆนี้ดูว่าจะมีใครมาบ้างนะคะ ยูฮู ประกาศค่ะประกาศเอ่อแถวนี้มีไกด์ไหมคะ ขอรับสมัครไกด์หนึ่งคนค่ะ ฮัลโหล ยูฮู ขอไกด์แบบว่าใจดี รู้ทุกเรื่องของแก่งกระจานค่ะ
สวัสดีครับ ผมครับ
อุ้ย
ผมขอสมัครเป็นไกด์วันนี้ครับ
อุ้ย อาร์ ไอ ดี ไกด์ของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แสดงว่าพี่นี่ก็จะรู้ทุกอย่างของแก่งกระจานทุกแง่ทุกมุมใช่ไหมคะ
รู้ทุกๆเรื่องทุกอย่างในแก่งกระจานเลยครับ
โอ้ยงั้นชื่อเสียงเรียงนามของคุณพี่ก็คือ
พี่พอผมกิติพจน์สอนสุภาพครับ หรือว่าช่างแรมนะครับ หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานครับ โครงการส่งน้ำและอุตสาหแก่งกระจานนี้ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอเรียกว่าพี่แลมแล้วกันนะคะอาร์ไอ
ได้ครับคุณแก้ม
ดี Guide ของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องลุยกันก่อนเลย ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่แลมแต่ว่าเขื่อนนี้คือมันก็กว้างใหญ่ไพศาลซะขนาดนี้เราจะไปเริ่มที่ไหนกันก่อนดีคะพี่แลม
ได้ครับ เราเริ่มจากจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เลยครับคุณแก้มครับ
ค่ะอ๋อ
จุดที่เรายืนยืนอยู่เนี่ยครับเป็นสันเขื่อนหลักของเขื่อนแก่งกระจานนะครับ ความยาวสันเขื่อนเนี่ยครับก็คือเจ็ดร้อยหกสิบเมตร
อืม
ความสูงเขื่อนก็คือห้าสิบแปดเมตรนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ส่วนประกอบของเขื่อนแก่งกระจานทั้งหมดเนี่ยครับยังมีเขื่อนปิดช่องเขาต่ำทางด้านนู้นอีกสองแห่ง แห่งแรกก็คือความยาวประมาณสามร้อยห้าเมตรนะครับ แห่งที่สองก็คือสองร้อยห้าสิบห้าเมตร แต่ว่าองค์ประกอบทั้งหมดที่จะทำให้เขื่อนสมบูรณ์ได้ก็ต้องมีอาคารระบายน้ำล้นหรือสปินเวย์นั่นเองครับ สปินเวย์นะครับก็จะอยู่ถัดไปจากตัวเขื่อนปิดช่องเขาต่ำแห่งที่หนึ่งนะครับ
อืม
ปัจจุบันกรมชลประทานเนี่ยครับกำลังปรับปรุงเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำของแก่งกระจานนะครับ เสริมความจุสปินเวย์จากเดิมนะครับบวกเก้าสิบเก้าเมตรรทกขึ้นมาหนึ่งเมตรเป็นบวกหนึ่งร้อยเมตรรทกนะครับ เราจะได้น้ำเพิ่มเนี่ยครับเพื่อสำรองไว้ใช้ในฤดูแล้งเนี่ยครับอีกประมาณห้าสิบสามล้านลูกบาศก์เมตรครับ
อืมไหนๆเราก็ก่อนที่เราจะไปจุดอื่นนะคะเหมือนกับว่าตรงนี้มันต้องเป็นจุดเช็คอินอะขอไปถ่ายรูปตรงนู้นก่อนนะคะได้ไหม
ครับ ได้ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
เออมันวิวมันปังมากทุกคนมันต้องจัดนะ
กับวิวตรงนู้น
โอ้แล้วข้างล่างนี้คือเหมือนกับเป็นโรงไฟฟ้าใช่ไหมคะจุดนี้
ใช่ครับคุณแก้มครับที่เขื่อนแก่งกระจานของเราครับก็ยังมี
อืม
โรงไฟฟ้าเขื่อนแก่งกระจานด้วยนะครับอยู่ด้านล่างและข้างๆกันก็คือจะเป็นอาคาร
ค่ะ
River Outlet นะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นท่อระบายน้ำหรือว่าท่อส่งน้ำของเขื่อนแก่งกระจานตรงนี้เดี๋ยวจะพาลงไปดูกันนะครับผมข้างล่าง
อุ๊ย โอเคค่ะอุ๊ยน่าตื่นเต้นเพราะว่า อี พี ที่แล้วเราก็ไปดูโรงไฟฟ้ามานะทุกคนอ่ะไป
ครับ
ไปกันค่ะ
เชิญครับ คุณแก้มครับนี่ก็คือโรงไฟฟ้าเขื่อนแก่งกระจานของเรานะครับโรงไฟฟ้าเขื่อนแก่งกระจานเนี่ยครับก็คือเริ่มก่อสร้างเมื่อพฤศจิกายนพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับ
ค่ะ โอ
และเริ่มผลิต้กระแสไฟฟ้านะครับ ได้ในวันที่สิบสิงหาคมสองห้าหนึ่งเจ็ดครับเมื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะครับก็คือจะแบ่งเป็นสองส่วนจากไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับก็จะส่งไปที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงที่ชะอำนะครับหนึ่งส่วน
อืม
ส่วนที่สองนะครับก็จะส่งให้ไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และก็บริหารจัดการให้ใช้ในอำเภอแก่งกระจานและก็ประชาชนในพื้นที่นะครับคือโรงไฟฟ้าแก่งกระจานนะครับก็จะใช้น้ำนะครับที่เราใช้เพื่อกิจการการชลประทานที่ผ่านตัวอาคาร River Outlet ของเรานะครับช่องที่ผ่านโรงไฟฟ้าได้นะครับก็จะได้สามสิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับส่วนที่เป็น River Outlet ที่เราเห็นทางด้านหลังเนี่ยครับ ก็จะออกได้เจ็ดสิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
โอ้เห็นแล้วแบบมันน่าตื่นเต้นมากอะทุกคนคืออยากจะให้มาดูจุดนี้จริงๆเพราะว่ามันตื่นตาตื่นใจนะคะนี่ที่ไปถ่ายมาสามตอนก่อนเนี่ยไม่ได้ไปดูอะไรแบบนี้เลยนะคะ
ถ้างั้นดีเลยครับเพื่อความพิเศษของคุณแก้มวันนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆลงไปด้านล่างเลยไหมครับเพื่อไปสัมผัสละอองน้ำที่ออกจาก
ยังไงคะ อ่า
outlet ของเรา
อันนี้ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะพี่ดูแค่ตรงนี้ก็ตื่นเต้นแล้วโอเค
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปอีกหลายที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ดูแค่นี้ก่อนเออก็ถือว่าเป็นจุดที่น่ามาเยือนจริงๆค่ะ
ครับคุณแก้มครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่สำคัญที่เวลามาเขื่อนแก่งกระจานแล้วต้องไปนะครับแล้วพอไปถึงปุ๊บก็จะแนะนำเจ้าถิ่นตัวจริงให้รู้จักด้วยครับ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวมีคนมานำทัวร์อีกคนนึงด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ว้าว ดีเลยค่ะ งั้นไปพี่ไปกันเลยไป
เดี๋ยวครับคุณแก้มไปถูกแล้วครับ
งั้นพี่เถอะ
เดี๋ยวผมพาไปดีกว่าครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ดีค่ะ ไปค่ะ
แล้วเราก็มาถึงแล้วครับที่นี่คืออุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครับ
โอ้
ปกติที่นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวชมธรรมชาติหรือว่ามาแคมปิ้งครับ
โอ้นี่คืออุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในไทยเลยเหรอคะ
ใช่ครับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับจะเป็นอุทยานแห่งแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ว้าว แล้วมรดกโลกด้วยนะ นี่ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย
ใช่ครับขึ้นทะเบียนมรดกโลกเรียบร้อยครับผม
เจ๋งมากค่ะ
ครับและนี่คือพี่บูครับผู้ประกอบการท้องถิ่นของเราครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็คือพี่บลูจะพาไปเที่ยว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ไปไปไปไหนบ้างอะคะพี่
ตอนนี้เราจะเป็นแบบจุดไฮไลท์ที่ที่อุทยานเลยนะครับ เป็นแบบสะพานแขวน
โอ้
เดี๋ยวเราจะพาน้องแก้มไปเลย
โอ้ไปเลยค่ะ
ครับไปเลยครับ
น้องแก้มครับ อันนี้เป็นสะพานแขวนจุดแรกของทางอุทยานข้ามไปอีก
อ๋อ
อีกสะพานหนึ่งได้ครับ เป็นจุดที่สอง
อ๋อ
ส่วนสะพานที่สองครับก็เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างเกาะนกกับเกาะสแกวันครับด้านหลังสะพานที่สองก็จะสั้นกว่าสะพานที่เรายืนอยู่ตรงนี้ตรงรอบเกาะนกเนี่ยครับก็สามารถเดินได้แล้วก็ปั่นจักรยานได้นักท่องเที่ยวก็จะเช่าจักรยานจากอุทยานนะครับมาปั่นข้ามสะพานตัวนี้แล้วก็เข้าไปรอบเกาะนกครับประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับ
ก็ดูน่าจะมีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติใช้ได้อยู่นะ นี่ดูมีน้องลิงมา
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าถ้าเราไปเดินเกาะนกก็คือจะมีแบบมีลิงมีอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่มีนกมี
ใช่ครับ
ไหมคะ
พวกลิงพวกอะไรเนี่ยครับใช่
อ๋อก็ไปดูสัตว์ต่าง
ซึ่งบนเกาะไม่น่ามีตัวเดียวแน่นอน <laughs> ต้องใช้คำว่าเป็นฝูง
ๆ งั้นเราก็จบที่สะพานแขวนนี้ก่อน แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือถ้าเกิดว่าไปที่สะพานแขวนอีกอีกสะพานหนึ่งก็คือจะไปตรงนู้นเหรอคะ
ได้ครับ ใช่ครับ
เกาะสแกวันนั้นเหรอคะ
เกาะสแกวันครับซึ่งเกาะสแกวันก็จะมีทาง
ใช่
อ๋อ
ปั่นจักรยานนะครับถ้าโดยรอบเกาะก็ประมาณสองพัน
เป็นรอบเกาะอีกทีหนึ่ง
กว่าเมตรครับก็ประมาณสองกิโล
โอ้อันนั้นไกล
ใช่ครับก็จะรอบเกาะนู้นก็จะเกาะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเกาะนก อ่ะไฮไลท์ก็คือสะพานแขวนจุดนี้เช็คอินแล้วติ๊กถูกนะคะ
ครับ
จุดต่อไปไปไหนกันดีคะ
จากจุดนี้ครับเมื่อมาแก่งกระจานแล้วจะมีจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดครับที่มาแล้วพลาดไม่ได้ถึงว้าวเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ถึงว้าวเลยเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่
ดูจากแววตาสีหน้าแต่ละคน
<laughs>
จะไม่บอก
ไม่น่าไว้ใจ
จะไปซ้าย
อ่ะอ่ะแต่ก็ต้องไปละค่ะอ่ะไปไปค่ะ
ครับแล้วก็ถึงแล้วครับคุณแก้มเมื่อเรามาเที่ยวแก่งกระจานแล้วครับแล้วถ้าไม่มาทำกิจกรรมนี้ครับถือว่ายังมาไม่ถึงแก่งกระจานนะครับกิจกรรมตรงนี้
ว้าว ว้าว นี่คือพี่จะพาแกมากินข้าวริมน้ำใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ครับ ของเราน้องแก้มเราจะมีแบบว่ากิจกรรมล่องเรือที่นี่ครับเป็นจุดเช็คอินที่ว่าเหมาะที่สุดของแก่งกระจานเลยครับคือการล่องเรือครับใช่เป็นเรือยาง
อันนี้เรือเหรอคะ เรือยางเอ่อ
นั่งได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วครับน้องแก้มต้องลองครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สนุกเป็นจุดไฮไลท์ของที่แก่งกระจานเลยครับ
แต่ว่าชุดหนูไม่ค่อยพร้อมเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับเรามันไม่เปียกครับ
ไม่เปียกเหรอคะ
ไปชุดสวยๆแบบนี้ได้เลยครับน้องแก้ม
อุ๊ย เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามาไม่ถึงเนาะ
ใช่ครับ
ก็ได้ มีชูชีพใช่ไหมคะ
มีครับพร้อม
โอเค
เด็กพายพร้อมครับชูชีพพร้อม
นานนานนานไหมคะ
ไกด์พร้อม ไม่นานครับ
โอเค อ่ะ ลุย เออ
พร้อม เชิญเลยครับ
มันจะดีเหรอ คือน้ำก็เชี่ยวอยู่นะ มันดูแบบไหลแรงอะ แต่เขามีชูชีพ ก็คงโอเคแหละ ถ้าเราลงไปใช่ป่ะ สมมติว่าตกน้ำ ทีมงานมีชุดเปลี่ยนไหมนะ มี มีใช่ไหม อ๋อ ก็ได้ อ่ะ ลองดูเป็นตัวอย่างนะ เผื่อว่าใครมาเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะได้เป็นกิจกรรมหนึ่ง อ่ะ ลงก็ลง มันก็น่าสนุกดีแหละ อืม ก็คือตามข้างทางนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทต่างๆ
ใช่จะเป็นใช่จะรีสอร์ทต่างๆทั่วไปครับทำกับ
แล้วก็มีร้านอาหารด้วยอ๋อ
มีร้านอาหารครับใช่
อูดูชิลนะคะ
ดูชิลครับใช่พอเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเทศกาลเนี่ยจะเยอะครับแขกจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วระบบน้ำเราจะแบบว่าไหลตลอดทั้งปีแล้วก็ทุกวันครับจะเปิดแบบทุกวัน
แบบว่านั่งริมน้ำ อืม
ได้ครับ
ใช่ครับ
คือเขื่อนแก่งกระจานเราครับก็จะมีรอบเวรในการเปิดน้ำอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเมื่อมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นในในที่นี่แล้วครับก็เหมือนเป็นการสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านและชุมชนที่นี่ด้วยครับ
เรียกว่าประโยชน์ของเขื่อนแก่งกระจานเนี่ย เราได้เห็นจุดเนี้ยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
แล้วก็อ่ะประโยชน์โดยหลักๆของเขื่อนก็คือเรื่องของการเกษตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
ใช่ครับ
อ่าช่วยเล่าเรื่องตรงประโยชน์ด้านการเกษตรนิดนึงค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะมีการสร้างเขื่อนแก่งกระจานเนี่ย
ได้ครับ
ที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของน้ำยังไงบ้าง
ได้ครับเขื่อนแก่งกระจานนะครับก็คือเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้เขื่อนเพชรบุรีโดยเริ่มก่อสร้างครับปี สองห้าศูนย์สี่ ครับแล้วก็สร้างแล้วเสร็จปี สองห้าศูนย์เก้า ครับ โดยในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าศูนย์เก้า ครับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับก็ได้เสด็จมาเปิดเปิดเขื่อนที่แห่งนี้ด้วยครับ ส่วนการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนทั้งหมดนะครับหลักๆก็คือจะเน้นเรื่อง อุปโภคบริโภคครับให้มีน้ำกินน้ำใช้กันอย่างเต็มที่ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คือจะแบ่งส่วนให้ทำการเกษตรครับ การเกษตรในเพชรบุรีครับก็จะมีทั้ง การทำนานะครับแล้วก็เป็นสวนผลไม้ครับ
อืม
ในฤดูปกติก็จะมีทั้งนาปีแล้วก็นาปังนะครับถ้าเป็นช่วงนาปังเนี่ยครับถ้าน้ำต้นทุนเรามีนะครับชาวบ้านข้างล่างเกษตรกรนะครับชาวนาจะทำนาปังได้ก็คือนาปังก็คือในทำในฤดูแล้งนะครับน้ำที่เรามีจะส่งให้ได้นะครับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ส่วนนาปีนะครับถ้า
อืม
ฝนตกอย่างต่อเนื่องและมีน้ำต้นทุนอย่างสมบูรณ์นะครับ นาปีก็จะทำได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ไร่ครับ
โอ
ของทุกปีครับ ก็จะสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้เกษตรกรในจังหวัดเพชรบุรีได้เยอะ
้ ค่ะ เรียกว่าแก้ปัญหาเนอะช่วงของน้ำแล้งเอยน้ำท่วมเอยก็มีเขื่อนเข้ามารักษาสมดุลตรงนี้
ใช่ครับ
อืม อ่าทุกคนคะแล้วนี่เราก็จบทริปล่องแก่งเรือยางของเรากันไปแล้วนะคะ ก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ
ใช่ครับประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ยนั่งมานี่คือแบบว่าน้ำไหลเอื่อยๆลมเย็นสูดอากาศบริสุทธิ์ได้แบบเต็มปอดนะคะ เรียกว่าแบบชิลแล้วก็
ชิลสดชื่น
โอ้สดชื่นมากมันฉ่ำ
แบบกับธรรมชาติใช่ครับ
เออแล้วก็รู้สึกเหมือนได้ชาร์จแบตเต็มที่จริง ๆนะคะ
มันคุ้มครับ มันคุ้มใช่
คุ้มค่ะ
ต้องมาครับ ต้องมา
อืมเห็นวิวสวยตลอดสองข้างทางเลย
เที่ยว เที่ยวที่แก่งกระจานบ้านเราครับ แล้วก็จังหวัดเพชรบุรีครับ
ค่ะ
การท่องเที่ยวต้อนรับเสมอครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
ครับ
โห ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
ที่นี่คือเคียงดาวโฮมสเตย์ของพี่บูครับอีก
โอ
ใช่ครับ
สาขาหนึ่ง
สาขาหนึ่งครับ
้ สวยมากค่ะ นี่วิวเขาแบบว่า
วิวแบบว่า ร้อย องศาเลยครับ
โอ้ ยสลับซับซ้อนมาก
ไปเห็นแบบสันเขื่อนได้เลยครับ น้องแก้ม
อืมตรงไหนคะ
ใช่นะ ด้านนู้นนะครับสันเขื่อนเห็นไหมครับ
อ๋อนู่นนู่นนู่น
ใช่
ว้าว
จะเป็นแบบว่าที่พักเป็นโดม เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยครับ ของแก่งกระจาน
นี่ก็คือแบบว่าแช่สระแล้วก็มองภูเขาอ๋อ
แช่สระ
ครับในช่วงหน้าหนาวก็คือเราสามารถพักตรงนี้แล้วก็มอง
อืม
วิวหมอกของตรงนี้ได้ครับหมอกก็จะมีช่วงพฤศจิกาธันวาถึงกุมภาครับ
อ๋อ หมอกก็จะแบบว่าเกาะเกาะเขาไปอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็จะเห็นวิวใช่
งี้นะอืม โหวันนี้นี่ได้มาเที่ยวแบบหลากหลายบรรยากาศมากเลยนะคะ แล้วก็สวยมากด้วยที่นี่นะคะ เชื่อว่าถ้าใครได้มาแบบแก้มนะ ก็คงจะติดใจแน่นอนนะคะ วันนี้เนี่ยขอบคุณนะคะ ทั้งพี่บลูแล้วก็พี่แรมเลยนะคะ ที่พาแก้มเที่ยววันนี้นะค
ขอบคุณมากครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ยินดีครับ
ยินดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ ไว้มาใหม่อีกแน่นอนค่ะ สำหรับวันหยุดพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์ที่เขื่อนแก่งกระจานแห่งนี้นะคะ ก็เป็นอีกจุดแนะนำของแก้มเลยค่ะ นอกจากจะอากาศดีแบบสุดๆแล้วนะคะ ก็ยังมีที่พักริมแม่น้ำสวยๆมากมายให้เราเลือกพักผ่อนกันได้หลายรูปแบบหลายระดับเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยก็จะต้องมาลองล่องแก่งเรือยางกันสักครั้ง ลองสัมผัสน้ำใสไหลเย็นจากเขื่อนแก่งกระจานกันดูสักหน่อยค่ะ แก้มรับรองเลยนะคะว่าทริปพักผ่อนของทุกๆคนจะเป็นทริปที่ตราตรึงใจตลอดไปแน่นอนค่ะ แม้วันนี้นี่ก็เที่ยวกันทั่วเขื่อนแก่งกระจานไปดูแหล่งท่องเที่ยวแถวๆนี้กันแล้วนะคะ เต็มอิ่มจริงๆ ก็เป็นทั้งหมดของรักชลเจอร์นี่ในวันนี้นะคะ แต่ว่าทริปหน้าเนี่ยก็ยังน่าสนใจไม่แพ้กันนะ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยฝากทุกคนนะคะ ติดตามกันก่อนนะ subscribe channel กรมชลประทานค่ะ เพื่อรอดูนะว่าตอนต่อๆไปของเราจะพาไปที่ไหนอีกไปดูความสวยงามของเขื่อนของอ่างเก็บน้ำกันนะคะ วันนี้แก้มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ